มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ผู้สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวนนและชาวเขมรพม่าเขาก็ว่าสบายดีสู่คนพอกับข่อยอีกแล้วลิงเล็กมื้อนี้ลิงสิพามากินนี่พี่น้องเออ <laughs> แกงเห็ดบดใส่ผักหวานเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่แกง เห็ดบดใส่ผักหวานใส่ผักติ้ว แต่ว่าบ่ได้ใส่ไข่มดแดง มาเด้อพี่น้องจวดๆเด้อ บ่ได้อยากน้ำลิงเล็กฮ้อนๆกำลังปรุงมา เป็นอายถวนๆเลย มีลูกโดดนำ โอ้เฮียเฮีย ยังเป็นอายอยู่เด้พี่น้อง นี่เห็นบ่เห็นบ่ เฮียซะเนาะมาแต่อ่าง เด้อพี่น้องเด้อ จวดๆเด้อ มีข้าวเหนียวนำ เนี่ยห่อหนึ่ง เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่แวะเข้ามาก็ Subscribe ให้ลิงเล็กนำแหน่เด้อครับผม เดี๋ยว Subscribe แล้ว 2-3 วันลิงเล็กไปหาเนาะครับ เป็นกำลังใจให้กัน สู้ต่อในการเฮ็ดคลิปต่อไป เด้อคำแรกแหกมานลงมือ ขออนุญาตใส่มือคือเก่าพี่น้องเอ๋ย สำหรับลิงเล็ก <laughs> ลูกโดด ต้องเป่าก่อนพี่น้องมันฮ้อน เห็ดบดขอนบ้านเฮาน่ะแหม สดน้ำฮ้อนๆพี่น้อง เขาทาปั้นเรือ ถ้าอยู่บ้านอีแม่มักแกงให้กิน ไม่อยู่กรุงเทพแกงกินเอง พี่น้องได้หยังกินบ่ได้หยังกินมากินนำลิงเล็ก ลวกปาก ฮ้อนโพดเว้ย ยังเป็นอ้ายทวนๆ เฉย ของกินอีสานก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ของกินอีสานบ้านเฮา อยากหยังก็เฮ็ดกิน เนี่ย ความจริงเพิ่นใส่ไข่มดแดงก็ได้เด้ แกงเห็ดบดใส่ไข่มดแดง ใส่ผักหวาน ใส่ผักติ้ว ดอกผักติ้วใช่ไหม แต่ลิงเล็กบ่ได้ใส่ไข่มดแดงมาเนี่ย ไข่มดแดงบ่มี ฮ้อนเดือนเมษาบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย เหงื่อไหลไคลย้อย ย่างมาแต่ซื้อกับข้าวก็เหื่อไหลไคลย้อย มันฮ้อน แดดฮ้อน ฮ้อนแฮง ฮ้อนคัก มื้อหนึ่งมีสามสี่ฤดู เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็ฮ้อน เดี๋ยวก็ลม เดี๋ยวก็หนาว อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง จักแม่นหยังเป็นหยังแต่ละมื้อ ถึงโรควิกวัก หลังคาก็ได้มาหลุดไป มีแต่ผู้ถามว่าเฮิงปานใดลิงเล็กสิผ่าน <laughs> บ่ผ่านง่ายดอกครับ พุ้นแหละ ปี 68 พุ้นแหละ ปีนี้ 65 เดี๋ยวก็ 66 67 68 อีก 3-4 ปีพุ้นละ <laughs> จั่งสิผ่าน คันสิผ่านเด้ล่ะ คันบ่ผ่านก็ไปเรื่อยๆ สิล่ะครับ เฮ็ดได้ซะ มันบ่ได้ มันบ่ผ่านเนาะครับ ได้มามันก็หลุดไป ผักหวาน เหื่อ ฮ้อน ตึงฮ้อน ตึงเผ็ด ตึงแซ่บ ไปแล้วเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกับลิงเล็กใหม่ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้พอส่ำนี้ บ่อยากถ่ายยาว